สวัสดีค่ะ มีลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอีโคคาร์บ้างไหมคะ ลูกค้าที่ไม่มีเครดิตมาออกรถที่ Sun Auto Center สิคะ ลูกค้าจะได้ในเรื่องของฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ สามารถมาออกรถที่ Sun Auto Center ได้ ลูกค้าจะได้ในเรื่องของฟรีดาวน์และก็ดอกเบี้ยสุดพิเศษไปด้วยนะคะ มาพบกับคันนี้กันเลยค่ะ เป็นรถที่น้ำตาลอยากแนะนำให้คุณลูกค้านะคะ เป็นอีโคคาร์ที่มาพร้อมกับรถปีใหม่นะคะ แล้วก็ราคาที่ย่อมเยา คันนี้เป็นเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะคะ ลูกค้าขาโฉมใหม่หน้าเช้งนะ ตัว หนึ่งจุดสอง GLX เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รับส่วนลดเงินดาวน์ สามหมื่น บาท เหลือขายเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด งวดละ หกพันสี่ร้อยสิบเก้า บาทค่ะ และคันนี้นะคะ นอกจากส่วนลดเงินดาวน์แล้วยังมีโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็ม มาพร้อมกับโปรล้อใหม่ยางใหม่พิเศษเฉพาะคันค่ะ เลือกลายได้ด้วยนะคะ เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ลูกค้าขาที่มีพื้นที่ใช้สอยแบบคุ้มค่าจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของตัวรถกันนะคะ ด้านในของเขามาพร้อมกับเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่อับชื้นและไม่อมความร้อนนะคะ มาพร้อมกับที่วางแขนฝั่งคนขับแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขามาดูในเรื่องของออปชันด้านหน้าตัวรถกันดีกว่า น้องมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มาพร้อมกับจอจากศูนย์ Mitsubishi Motor นะคะ คุณลูกค้าขาที่เชื่อมต่อในเรื่องของบลูทูธได้นะคะ ยู เอส บี ได้นะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับ Air on the Lock ปรับความเย็นได้สูงสุดถึง สี่ ระดับเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ ลูกค้า และคันนี้ยังมาพร้อมกับพวงมาลัยที่มีในเรื่องของ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเล่นได้นะคะ คุณลูกค้ารับสายวางสายโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ และกระจกมองข้างของคันนี้ทั้งพับและปรับไฟฟ้าได้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์ราคาย่อมเยาแบบนี้นะคะ มองมาที่ Sun Auto Center นะคะ คันรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ Sun Auto Center ค่ะ